ไหนมันใช่ไหม
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Call of Duty เช่นเคยนะผมของผมกี้ BDK นะครับซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับผมขอเสียงแขกรับเชิญหน่อยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่ง ก็ไม่ติด
ไอ้สัตว์
กูกดผิดเหี้ย
โอเคนะผมก็รู้จักคนนี้กันดีนะผมโอเคก็ จากที่สุ่มไปใน อี พี สามนะผมของกงล้อกงล้อเสียงคอนเทนต์นะครับโอเคก็นะ ถือว่าเราได้ของที่ดีอยู่มั้ง โอเค
มีโค้ดว่ะ
มีโค้ดอ่ะ เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
เฮ้ยเพื่อนเรา แต่มันจะเก่งหรือเปล่าก็อีกเรื่อง
เฮ้ยมันอาจจะไม่เก่งก็ได้
มันอาจจะไม่เก่งแค่ skin มันสวย
อ่ามาแล้ว
นม
โอเค
มาไอเด็กเปรตพร้อมแล้ว
เออ
แบบ
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ไม่ได้ละ ครับผม ในการนี้กับเพื่อน
ไปทำบีไหมบีเลยบีเลย เฮ้ย
หนีอย่างเดียวอะ
เฮ้ย เฮีย ยิงไม่ทำหรอ
หนีตาย เออมันมันมีตัวซุ่มวะ
ใช่ไง
มีนะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูยิงมันอยู่กูยิงมันอยู่
เหี้ยอีกโดน แม่ง
อุ้ย
แม่งแคมป์ไม่พอซุ่มเลยกู
เชี่ย เดี๋ยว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 
เยอะเกินเยอะเกิน
อืมแตกแตกไปเลย เฮ้ย
มันมี มันมีลังบังไงที่กูยิงไม่ได้
แตก
บี ดี เค ยึดเร็ว
กูพยายามจะยึดอยู่โอเคโอเค
ได้ยินเลยกูจัดการเอง
มาแล้วมาแล้ว
ยึดยึดยึดกูบอกเลยลาฟาเอลกู
เออ เอาเชี่ย
เฮ้ยแข่งกันแล้วใครฆ่าได้กูให้สิบบาท
เฮ้ยเฮ้ย
เอ
เกินเกิน
อเดี๋ยว ใครมันจ้างโดมัน
เกิน เกินไปนะเกินไปนะ เออ
ว่าแล้วไปบุกหลังบ้านได้ไหมเนี่ย
พยายามยึดอยู่พยายามยึดอยู่
โดนตะเกียบเสียบตูดมึงกูจะว่าเสียใจ
เฮ้ยมัน เออแตกเอา
เฮ้ย หลังบ้านไม่ได้ว่ะมันเกิดหลังบ้านเลย
เออ เอาดี
เออมันแบบมันคล้ายๆ frontline อ่ะไอ้เหี้ยที่ใครที่มัน
อืม
เออฆ่าได้หนึ่ง
เฮ้ยมันหมอบมันหมอบว่ะ หมอบเหรอไอ้เหี้ย
อ่าแล้วฆ่า หมอบนี่ไว้ฉลามมาแล้วคนห้ามใช้นะ
เฮ้ย
เออ เฮ้ยมัน
กูบุกมาแล้วกูบุกมาแล้ว อืมแตก
อี
อะไร
เราสไนไปได้ไหมวะ
ไม่ได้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 ผิดกติกาผิด
อยากเล่นสไนมากเลย
ผิดกติกาผิดกติกาไม่ได้
อย่า
เฮ้ย
โดนตะเกียบเสียบตูดพูดว่าเสียใจไอ้เวียน
อุ้ย มันมาแล้วมันมากันเร็ว ไปเร็ว
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายหมดแล้ว
ไม่มันมาอีกแล้ว
ฆ่าให้แม่งไม่ใช้ชีวิตเลยทำชีวิตอยู่
มาแล้วเนี่ย
เออระวังระเบิดระวังระเบิด
อืมแตก เฮ้ยเฮ้ยไม่แตก
สีเรายึดไม่ได้แน่เพราะมันอยู่บนนี้มันอยู่บ้านอะ
อุ้ย
เก็บเสียบตูด
ฐานเอฐานเอ อืมโอเคโอเค
เก็บเสียบตูดพูดว่าเสียใจเฮ้ยแบบมันมายึดตอนตอนไหนวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันมันมันมาแต่กูฆ่าทิ้ง
ตายแล้วมันตายแล้ว
เออฐานบีฐานบี
โดนเก็บ
ฐานบีเลย
โดนตะเกียบเสียบตูดเสียใจ
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยร้อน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  อุ้ยเชี่ย
โอ้โห skin skin มาเล่ skin มาเล่มาโกสที่ว่ามาโกส
หมาโกด
นักตำรวจไง
เออ โอเคอย่างน้อยก็ชนะวะ มาอีกตา
เอาไม่เจ็บ เอาตัวนั้นกูไม่ได้ใช้ปืนเลยกูใช้แต่ลับไอ้โว้ย วิ่งกับตะเกียบเสียบตูดมันทุกคนเลย
ยึดก่อนยึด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 อ่ะ
เสียบเสียบตูดมึงพูดคิดว่าเสียใจมึงเอาตะเกียบมาเสียบมั้งไหม
ไม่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  อุ้ย
แต่สวิงกับระเบิดไม่ถึงเวน
อืม
มันบอกแล้ว
เนี่ยแล้วกูไม่ค่อยใช้ปืนลูกซองนี้ด้วย
มันยืนอยู่มันเล่นสไนเร็ว
เอ้ยโอเคกูฆ่าสไนมาละ
เฮ้ยเอาตัวนอมอเลยอย่าเล่นผัด
กูยึดอยู่เนี่ยมึงมึงมาเลย
เสียบตูด
เอ้ยเอ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้กูยึด
ทำไมพวกมึงไม่มา
นอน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 ยึด
เฮ้ย
อีกูโดนตะเกียบเสียบตูดพูดกันว่าเสียใจนี่แหละ
เฮ้ย
ไอ้มึงไปไหนมึงไง
อุ้ย
ปล่อยกูยืดอยู่คนเดียวมึงทำเหี้ยอะไรอยู่วะพวก
โอ้ย
ไอ้สัส กูโดนตะเกียบเสียบตัวมันมาถามแล้วไอ้ดิกเวน
หาย เร็ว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  เร็วเร็วไปเลยไปเลย
ระวังระวังระวังหลังบ้านไว้ดีระวังหลังบ้านไว้ดี
เชี่ย
อยู่บนบ้านบนบ้าน
โอ้ย
มึงอะไรเนี่ยตะเกียบเสียบตูด ตะเกียบเสียบตูด ดูที่ว่าเสียใจ แล้วตะเกียบมาเสียบบ้างไหม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยยิงไม่ค่อยโดนเลย
เดี๋ยวพวกกูทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย
เหมือนเหมือนกูอยู่ในเกมแค่สองคนไอ้แล้วพวกมันมีตั้งห้า
<laughs>
Heads up. Enemy U A V spotted.
ไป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 
อย่าเสียตัวใครยิงหลังผมไม่มี ไอ้เหี้ยแม่งปล่อยจนจะฟ้าผ่า
อุ้ย ไม่ได้ว่ะ
Spotted.
เก็บตะเกียบเสียบตูดมาแล้วตะเกียบนี่ มันเหมือนตะเกียบอ่ะเออตะเกียบแหละ
ชึบ
โดนไหมอ่ะ
ระเบิด โอ้
มันเอากาแล็กซี่กันมาเล่นจี้ระวัง
เชี่ย
บาสุก้าหลุมดำอ่ะถ้ายิงโดนพวกกูกูจะถูกดู
อุ้ย ไอ้เหี้ยโกสมันอยู่มันอยู่ในบ้าน
U A V spotted.
ไหล
โกส
ตะเกียบเสียบ
มันซุ่มอยู่
ยึด มายึดมายึดจากกูคนหนึ่งมายึดกูคนหนึ่งเร็ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาเชี่ย กูโดนโดน
ต่อไปต่อไอ้ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนกันดิ จะได้อยู่แล้วจะได้อยู่แล้วกี้จะได้อยู่แล้วมึงทำอะไรลงไป
แป๊บนึงแป๊บนึงกูจะไปเดี๋ยว
ปล่อยมาไอ้เวนกูตายไอ้เหี้ย
เออ
โกสกินเลเจนด์ด้วยฮะ
แป๊บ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  ชิบ อุ้ยเชี่ยไม่โดนไอ้สัตว์เอ้
บ้านเรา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 บ้านบ้านเราบ้านเราหนึ่งตัวบ้านเราหนึ่งตัว
ย เร็วเร็วเร็ว
ไอ้ตะเกียบเสียบตูดกี้ตะเกียบเสียบตูดยึดสวยสวยยึดเลยยึดเลยยึด
ปาบาโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้โกส
คะแนนคะแนนเรานำอยู่คะแนนเรานำอยู่ไอ้แย่มันยึดแย่มันยึดบุ๊กบุ๊กบุ๊ก
ไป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 สลับไปมีก่อนจะได้ขึ้นไหนที่เร็วๆ
ยึดบี ตะเกียบเสียบตูด
อุ้ย
ฆ่าแล้วฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
โอเค เดี๋ยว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 
ฆ่าแล้ว
Friendly X S one Goliath is landing.
เฮ้ยเฮ้ย โอเคนะผมว่าจะเข้ามา รอนานมาก
นั่นตรงไหนวะ กินข้าวจบไปแล้ว
<laughs> อ่าฮะ
ว่ายิงจะงง
ซึ่งระหว่างรอนะผม คือรอประมาณร้อยกว่าวินาที ก็แต่งปืนรอไปนิดนึง
กูกดผิดกูกดเซตอะไรมาเอาหยอกหยอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่จะทำจะทำผิดกติกา
ไอ้มันทำอะไรกัน นอกกติกาตัวเนี้ย
อย่านะ
กูใช้ลาเฟลอย่างเดียวพอปืนกูยิงไม่โดน
เฮ้ย
แยกแยกกันไปแยกกันไป
เฮ้ยเชี่ยยิงไม่โดนเลย
เหี้ย ตายตายตาย
มาที่ฐานบีดิมาที่ฐานบี
บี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 
บีเลยบีเลย
บีอยู่ตรงกลาง เอาซีก่อนเอาซีก่อน
ซีก่อนนะแต่กูอยู่บีอะ
โอ้ย โอ้แทงยากว่ะ
โอ้ โหแต่แมปนี้
ตอนนี้ อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
คนเดียวอยู่คนเดียว
มาแล้ว
ระวังหลังระวังจุดเกิดมันจุดเกิดมัน
เออ
ไปไป
เฮ้ย
ไปบีไปบีไปบี
ไปไปดิ
จิ้มโดน อ๋อนึกว่ามึงตาย
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
แยกแยกไปแยกไปแยกไป
แยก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 
อยู่บี
เชื่อ โอเคโอเค เฮียวืดสองรอบแม่งเอ้ย
ไม่งเอ้ยโอ้ย
เอา
โดนซอกอัดหัวเต็มๆเลย ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรายึดได้เยอะกว่ามัน
อืมแตก แตก
Sentry gun ready for deployment.
เฮ้ยกูมีว่าปืนกูมีว่าปืน
อ้าว
อะไร
เอ๊ะนัดกันมานัดกันมาวางคู่เลย
เฮ้ย วางคู่เลยตะเกียว่าปืน
ไอ้มึงอะไรมึง นี่เก็บสอง
ชิบ
Friendly hunter killer drone deployed.
โอ้ย ไอ้ที่มันอยู่เอสี่ตัวเลย
เอาดี
กูลงนิวเคลียร์แป๊บกีบ
Friendly Predator
นิวเคลียร์
อืม
เป็นเด็ก
เอาดิ
แบบสอง
อู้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 
เฮ้ยซีซีซีกันซีกันซี
สี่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 
กันซีกันซีกันซีจัดการเอง
กูมาอยู่กูมาอยู่ ชิโอ้ย
แตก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 ซีว่างซีว่างเก็บได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปที่ เอ ก่อนแล้วกัน อืมไป
เออเอาเอก่อนเอาเอก่อน
โอเคได้ละได้ละได้ละ
เอก่อน
ไปที่ บี ไปที่
บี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 
บี ก่อน
บีบีบีใกล้กว่าเอ้ยแล้วป้อมปืนเราแตกแล้วเหรอ
เอา เออ
นี่กูแทงให้กี้ไปกูแทงยิง
มาแล้วมาแล้วแล้ว
เอเอเอ
สีสีเลยสีเลย
นี่ เต็มเลยเต็มเลยกี้เต็มเลย
อุ้ยเชี่ย ฟึบ
จุดเกิดมันจุดเกิดมัน เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงเปิดกดแทนอีเวน
เอา
ตัวผู้บีเลย
ไปที่ เอ ไปที่ เอ
เปิดแมปเปิดแมปเปิดแมปเอาบีก่อนเอาบีก่อนมันอยู่บี
แป๊บนึงแป๊บนึงปล่อยโดรนไปก่อน เอาเชี่ยไม่โดน
เดี๋ยวกันซีให้กัน ไปเอเลยมึงไปเอเลย
เอา ไอสัตว์หมากัดกู
เอาเอากูก็ตายเพราะหมาวะ
อ๋ออ๋อ
เอา นัดนัดกันมาอีกแล้วไอ้ยี่นี่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวยึด เอ ก่อนโอเคไป บี เฮ้ยโอ้โห
เอแล้วเอแล้วเอาซีเอาซีเอาซีเอ้ยเอมาอีกแล้ว เออ
โอเค
Get ready for the next round.
ไอ้เหี้ยเยี่ยวเหนียวไอ้สัตว์
Keep on them. We'll win this one.
โอ้
กี่มังกรคำรามเพื่อน
Capture the objective.
เฮ้ยนั่นพอกู
Jamming our radar.
เทพบุตรคำรามเออยึดก่อนยึดก่อน
Enemy taking
เออยึดไปเดี๋ยวกูไปเอาบีเอง
ไอ้เหี้ยกล้องมันจะจับได้ปะวะ
U A V spotted.
วิ่งวิ่งมาดิวางแถบไปละ
U A V spotted.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยึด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  แทงเดี๋ยวแทง
อุ้ยชิชิชิ
ใครปาแฟลชแบ็ก
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย
เดี๋ยวโอ้ย
บ้านบ้านบ้านไม้ฐานเอเต็มเลยบ้านไม้ฐานเอ
ฐานเอฐานเอ
ฐานเออยู่เต็มเลย
แป๊บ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 
อุ้ย
อุ้ยแต่บีมาเยอะอะ กลัวบีป่ะ
Be advised, hostile
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมีคนปาก่อน
killer drone inbound.
อุ้ยเชี่ย ตายเอ้
เดี๋ยวกูเอาเอง
ย
We're capturing Alpha. Losing C. Heads up. Enemy U A V spotted. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
เฮ้ย
ไปปาไฟแบ็ก
แตก แตกเออ
เอได้เอได้ละ
Shock R C
กูมาบีแล้วกูมาบีแล้วบีได้บีได้
บีบี
Enemy U A V spotted.
อุ้ยอุ้ย
Hostile hunter-killer drone inbound.
ปล่อยตัวบังคับใส่กูเฉย
Counter U A V up.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยึดบียึดบีโอเคซี
กี่กี่มึงกันเอมึงกันเอหรือไปบี
ไปกันเอ เออ
มึงกันเอแล้ว
Friendly hunter-killer drone deployed.
ยึดละ ระวังระเบิดขวดขวดระเบิด
อุ้ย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 
แตกหมดแตกหมดแตกหมดยึดเลย
โอเค อ่ะโอเค
Hunter killer has been destroyed.
ไปกันไปกันบีไปกันบี
ได้ได้ได้ โอ้ยเชี่ย
หัวซีเองเหรอ ระวังระวังหลังระวังหลัง
โอ้ยแฟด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  โอ้ยเฮีย
กันกันเอไว้กันเอไว้กันเอไว้เราซีเอง
เดี๋ยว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 กูไป
ซีได้ละซีได้ละเอเลยเอเลย
เออกูมาเออยู่นะ
Losing Bravo.
อุ้ยเฮ้ยยี่มันเอาเฟนเน็ตมาเล่นวะ
อะไรไปเนี่ยเหรอ
เน็ตไม่ไม่ใช่เป็นเน็ตอันติอันติปืนคู่ ปืนอะปืนอันติปืนคู่อะ
อ๋อ แล้วก็กิดปืนคู่อ๋อ เฮ้ย
ฟิกเกอร์โยก ฟิกเกอร์โยก เฮ้ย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 มันเริ่มโต้กลับเว้ยมันเริ่มยึดคืนแล้ว ตัวซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บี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 เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอเอเอก่อนโอ้ยเหี้ย
เมื่อ เมื่อกี้เป็นอะไรกูกระโดดอันติแล้วกูติดป้ายแล้วกูกระโดดไปไม่ถึง
U A V spotted.
หมา
แล้วก็พี่
Friendly airstrike incoming.
เดี๋ยวเราถูกยึดหมดแล้ว
We're capturing B.
เฮ้ยตัวอะไรวะคะแนนกูจะชนะแล้ว
โอ้ย
เอาเองก่อนเอาเองก่อน ใครมันเล่นแฟลชแบ็กแล้ว
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วไปบีไปบีเลย
เอาเอง
เชี่ยว
ตายตายเอตายเอตายหมดเอตายหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายหมด เออนี่
ไปซีแล้วไปซี
เราตั้ง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่ละนั่งจิบกาแฟเราได้เลย
อ้าว เออเราใกล้ชนะแล้วป่ะ
โอ้ย แต้มชนะแล้ว
เออ โอเค โอ้ย
เฮ้ยแข่งไว้เยอะ ไม่ใช่พวกเรา พวกเราค่าเยอะนะ สงสัยเนี่ยป้อมปืนพวกเราแตกไวขนาดนั้นเลย มีถึงสองบ้องมาด้วย แตกไว
เฮ้ยแรงขึ้นมากู
เฮ้ย
แรงขึ้นโว้ย
แสดงว่า ไอคนนี้มัน
แมปเดิมเลย
เป็นผู้หญิง อืมใครแต่มันเอาทีมที่แล้วให้พวกเรา
ใช่เหรอ มันจะมาแก้แค้นหน่อย
จะมาแก้แค้นวะ
โอเค
เนี่ยเนี่ยมีคน follow player follow player
อืม
what save planet สร้างกายมากเกินไปคนตั้งชื่อตั้งชื่อว่า Save Planet ช่วยคนไทยเลย
ปึ๊บ
Enemy taking Alpha.
ไอ้กันเองเพื่อน
โอเค
ยึดปีเลย ดีเพื่อน ไป
อุ้ยเชี่ย ไอสัตว์เอ้ยกู
เอแตกหมดแตกหมดยึดได้เอยึดได้ช่วยยึดช่วยยึด
แป๊บนึงเดี๋ยวกูยึดบีก่อน
อุ้ยเอแตกหมดหมายถึงพวกกูเนี่ยแตกหมด
เอา
มันมันลุมมันลุม
โอ้ยโอ้ย อุ้ยเชี่ยมันอยู่ด้านบน
เฮ้ยมันยิง เอ็ม จี สี่ สองคอซ่าว่ะเรายอมได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยึดเอยึดเอ
ยึดเอก่อนยึดเอก่อน
โอ้โดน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 อะไรวะเนี่ยกู
มันมี เอ็ม จี สี่ สองหนึ่งตัวฝั่งมัน
เหรอ เออ
เราเราเข้าใกล้ต้องเข้าเลยไปชิดกัน เนี่ยไกลเข้าไม่ได้เลย
อืม
ตัววิ่งตัววิ่งวะ
มาปั๊บ
ชี้
อุ้ยอุ้ยชี้ชี้ชี้
ทำไมกูแทงไม่โดนวะแทงไปชิดตัวเลย
อุ้ย
เอาแล้ว เอาแล้วมิดหลอด
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่าหมดหวัง วี ซีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเออป่าโดน
ช่วยวีซีคนหนึ่งช่วยวีซีคนหนึ่ง คนนี้กูจะตุย
ซีอ่ะซีโอเคพี่
สุดแล้วสุดแล้วเอเลยเอเลย
เออ
บีเลยบีเลย
อุ้ยไอสัตว์โดน
ระวังเครื่องบิน อุ้ย กูโดนเข้าหลัง คะแนนเรานำอยู่แค่เจ็ดคะแนนกลัวเลยวะ
อะไร
เอา
กูยึดบีอยู่กูยึดบีอยู่
อยู่อยู่อยู่
เฮ้ยอุ้ย
สองยี่สิบสอง
มาเต็ม
กันกันซีไว้กันซีไว้
เออ
รอบรอบเข้าเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนเล่นนวมกี้
เอ้า เดี๋ยว
อยากเล่นนวมกูอยากเล่นนวมประงาดมากประงาดมาก
ไปบีก่อนไอ้เชี่ย
เออ ยิง
ไม่ได้วะ เออ
บีได้แต่ว่าเราต้องระวังตรงกลางไว้ดีๆ
โอ้ย
ยึดยึดยึดเอก่อนเดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวกูแทงให้
เออ
เอละยึดเอแล้วยึดเอแล้ว
บีได้ไหม
เออเอาซีก่อนเอาซีก่อนบีแล้วบีเสร็จใช่ปะ
อุ้ย แต่พวกแม่งมาแล้ว
ตุ้มแตกหมด
Fighting. Friendly hunter killer
เออกูจะกดเก็บ N M G T สอง
เออไม่ได้
เอแล้วเอแล้วเอแล้ว พวกมันอยู่ไหนกันพวกมันอยู่ไหนกัน
มันมันอยู่ตรงเวนบีอ่ะ
กูลงนิวเคลียร์แป๊บ
Predator missile inbound.
เอ้ยเดี๋ยวรถกู
Enemy X S one Goliath
ที่ไปโดนใครเลยอยู่ในอยู่ในบ้านเหรอ
Got their A O.
บนบ้านบ้านชั้นสองบ้านชั้นสอง
โอเค โอเคบีได้แล้วไปสิ
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
สี่สี่โอเคเดี๋ยว
อุ้ยไม่ได้วะ
เพื่อนมีคนช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่
Losing Bravo.
อู้มันเปิดหุ่นยนต์เปิดหุ่นยนต์
Hostile Predator missile inbound. Losing Alpha.
โอ้โห
เดี๋ยว
เอา
ที่แม่งตั้งป้อมปืนเกิดกู
โอ้ยเหี้ยแดงหมดเลย
ไอ้เหี้ยแดงคือแดงคือเอาอีกเอาซีก่อนเอาซีก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แยกกันยึดแยกกันยึด
โอ้โหมันเอาหุ่นยนต์มาด้วยไอ้เหี้ย
ได้ไงตัวที่กูบอกไง
เดี๋ยวกูไปเอก่อนนะกูอยู่ใกล้เอ
ซีซียึดแล้วซีแล้วเอาบีก่อนเอาบีก่อน
เนี่ยกูกูยึดเอเนี่ยกูอยู่กูอยู่ใกล้เอโอ้ย
Enemy's X S one
หุ่นยนต์ตายหุ่นยนต์ตาย
เอ้ย
กูมีอันติพอดีกูกระโดดใส่แม่ง ระวังระวังระวังเอระวังเอ ยึดเอให้ยึดเอให้
Hostile hunter killer drone.
มันเล่นออกว่ะ
อุ้ยไอ้สัตว์โอ้โหแค่คะแนนเดียวไอ้
Ready up.
โตกลับได้โตกลับได้ นิวเคลียร์กูมาพอดีไงเมื่อกี้จะลงละ เดี๋ยวกูไปวางป้อมปืนไว้ตรงนี้ดีกว่า มากันเยอะนี่ ไอ้กูวางไว้ตรงซีดีกว่าจุดเกิดมัน วางวางวาง ลงมาดู โดนละมึงโดนป้อมปืนกูแน่มึงมาตรงกลาง
เดี๋ยว อุ้ยเชี่ย
ลงเลย ลงแม่ง แต่กู
Enemy Wheelson has been deployed.
เดี๋ยว
ยึดยึดบีก่อนยึดบีก่อน
เออนี่นี่นี่กูมาอยู่กูมาอยู่ แต่มันมีตัวซุ่มอ่ะ
ดูด้วยกัน
ซุ่มอยู่ด้านบนชั้นสอง
Be advised, hostile hunter killer drone inbound. Heads up, enemy U A V spotted.
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา มา
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ถ้าเห็นใครเปิดหุ่นยนต์นี่กูจัดการดิ
เชี่ย
ตัวตุ้มแตก
มันมีมาซุ่มอีกแล้วไอ้เหี้ย
ตุ้มแตกตุ้มแตกกูเห็นแล้ว
We lost A.
ยึดบีได้ไหมยึดบีได้ไหมเดี๋ยวกูแทงให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปบีเดี๋ยวกูไปบีเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ยึดได้ยึดได้
เอเลยเอเลย
เอาตัวในบ้านก่อนแสบนะมึง แสบแตกไอ้เวีย
Contact with enemy!
อันติตุ้ม บีแตกหมดบีแตกหมดเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
Killer drone deployed.
อุ๊ย
รอรอรอ
เหี้ย
จนมาแชท
เหรอ
ไอ้ปล่อยมาวะ
ไม่รู้
เอาบีเอาบีเอาบีก่อนเอาบีก่อนบีก่อนเอก่อนเดี๋ยวได้
เออ
อีเวนมาตัวเดิมเลย
กูมาบีแล้วกูมาบีแล้ว
บีก่อนบีก่อน ยึดได้ป่ะยึดได้ป่ะมีตัวอยู่ป่ะ
เชี่ย ไม่ได้ไม่ได้ มันมาสองตัวเลย
เจเจเจ
โอ้ฮอมาด้วย
อุ้ย ตัวสูงเฮลิคอปเตอร์มา
สัตว์ชิบหายละ
เฮ้ยมาแล้วก่อนเอก่อนเอก่อนดีน่าจะง่ายกว่ามั้ง
อุ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยกูโดนโดน
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ไอ้สัส โอ้ย โดนหมากัด อะไรก็ต้องกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ควันขึ้นแล้ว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 
กูยิงอยู่กูยิงอยู่ อืม
Lost
อืม
น้ำมึงยิงไปเดี๋ยวกูไปยึด
เดี๋ยวกูยิงอยู่กูยิงอยู่
Hostile hunter killer drone
สามแล้วสามบล็อกกันสามบล็อกกันอีเวน
Be advised, hostile care package
เดี๋ยวมึงยึดกันมึงยึดกันมึงยึด เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์มันยิงยากกว่า
กูยึดอยู่ เออเรียบร้อย
เฮ้ยน่าจะแพ้ไว้ยึดตอนนี้โต้กลับไปได้เว้ยแม่งยึด
ผ่าน
ยึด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 
กูยึดเออยู่กูยึดเออยู่
ยึดบีอยู่
Friendly Shock R C is ready.
โอ้ยมึงไปไหนกันหมดอะเพื่อน
กูมาแล้วกูมาแล้ว
Friendly Hawk X three
เอก่อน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 
ไอ้เชี่ยกูเพิ่งมาเอไอ้สัตว์
เอแตกหมดเอแตกหมด
Friendly hunter killer drone deployed. Friendly Shock R C
แตก แตกยึดอยู่ยึดอยู่
อุ้ยเชี่ย
Sentry gun ready to deploy.
เชี่ยแม่ง ปืนปืนมันช้ามากเลยอะ
เออ
แพ้เหี้ยแพ้ละ
โอ้ย โอ้ย my god โอ้ย
จะวางไอ้ป้อมปืน
โอเคนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะผมโอเคไอ้อาร์มีอะไรจะพูดไหม
กูหล่อมึง
ไม่ต้องพูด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 เฮ้ยโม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 โอเคโอเคเป็นคลิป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 
จริงๆยอมรับ